สาธุก็ขออนุโมทนาบุญโยมที่ตักบาตรแล้วเอาไปเจ้ากรรมนายเวรมาเป็นกรรมเป็นกรรมเป็นกรรมเป็นศีลเจ้ากรรมนายเวร เมื่อได้รับผลบุญของโยมแล้วก็ขอให้ได้จงเป็นจงเป็นเดียวกันขอให้โยมมีความสุขสุขภาพแข็งแรงวาสนายั่งยืนทำธุรกิจอาชีพการขายขอให้เจริญรุ่งเรืองมีเงินทองเหลือเก็บเหลือใช้ขอให้โยมมีลาภยศสรรเสริญเจริญยิ่งประสบสิ่งสุขเพื่อประเสริฐศรี สวัสดีสวัสดีเจียมจันทร์ทุกวันเทินตั้งใจอุทิศบุญนะคะยะถาวาริวหาภูลาปาลิปุเรนติสาคลังเอวะเมวะโสตินังเปตานังอุกปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนติสังกปาจันโทปนาราโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจาย
โน
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุสาธุ
นิมนต์ครับ